หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โดยเหรียญ Luna Classic ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา หนึ่ง วัน ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สัปดาห์บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนบวกอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญ Luna Classic ในกราฟ Time Frame Day แนวรับของวันนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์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 แปดสองสองแปด และแนวต้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าเจ็ดสองเจ็ด ส่วนราคาที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เมื่อเทียบกับราคาในไทย ให้นำราคาดังกล่าวไปคูณด้วย สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ แท่งเทียนของเมื่อวานนี้จากราคาเปิดได้มีการย่อตัวลงมาต่ำสุดอยู่ที่ลบ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีแนวรับอีกเส้นที่เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ รับเอาไว้ได้ ทำให้ราคาโดดดึงกลับมาเล็กน้อย ในระหว่างวันราคาได้ขึ้นไปบวกสูงสุดเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่โดนแนวต้านที่เราได้ดูกันไว้ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าเจ็ดสองเจ็ด กดลงมา ทำให้ราคาลดลงไปปิดอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเราย้อนกลับไปดูก็จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนได้ทดสอบเส้นแนวต้านเส้นนี้อยู่ ห้า ครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ส่วนแท่งเทียนของวันนี้ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้าน และเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ กับ ห้าสิบ เช่นเดียวกับเมื่อวาน โดยตำแหน่งของแท่งเทียนในกราฟ Time Frame Day อยู่ในตำแหน่งเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ แต่ก็ยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ สองร้อย รวมถึงยังอยู่ภายในเมฆแต่อยู่บริเวณแถวแถวขอบล่างของเมฆ และมีปลายเมฆด้านหน้ายังคงเป็นสีแดงขนาดเล็กแต่มีขนาดเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อวาน อาร์ เอส ไอ อยู่ในบริเวณใกล้ขอบบนของโซนสีเหลืองที่ระดับ ห้าสิบสอง เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งแถวแถวเส้น Zero Line Histogram มีลักษณะของแท่งเป็นสีเขียวเข้มแต่มีขนาดที่เล็ก เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ของวันนี้ก็ยังไม่มีแท่งสีเขียว ยังคงมีแต่แท่งสีแดงโดยมีขนาดของแท่งพอๆกับแท่งก่อนหน้า โดยรวมใน Time Frame Day อยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง จากการที่แท่งเทียนราคาได้ขึ้นไปทดสอบเส้นแนวต้านแล้วเกิดการย่อตัวของราคา โดยติดแนวรับอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยทั้งสี่เส้น ทำให้แท่งเทียนปัจจุบันสามารถยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้น แต่แท่งเทียนราคาก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในเมฆอีกครั้งหนึ่ง โดยมีปลายเมฆด้านหน้ายังคงเป็นสีเขียวอยู่ อาร์ เอส ไอ อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างโซนสีเขียว และโซนสีเหลืองที่ระดับ ห้าสิบสอง เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line โดยมีลักษณะของเส้นบีบเข้าหาเส้นสัญญาณ Histogram ในขณะนี้เป็นสีเขียวอ่อนแต่มีขนาดที่เริ่มเล็กลง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงแท่งสีเขียว เริ่มมีขนาดเล็กลงกว่าแท่งสีแดง และมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย โดยรวมแนวโน้มใน Time Frame สี่ ชั่วโมงก็ยังคงไม่เป็นเทรนหรือ sideway เหมือนเดิมนะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง จะเห็นได้ชัดขึ้นของการย่อตัวลงมาของราคา จะเห็นได้ว่าตัวแท่งเทียนได้ลงมากระชากหลุดเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง สี่ เส้น แต่มีแรงซื้อดึงกลับขึ้นไป โดยมีแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ และ ยี่สิบ และมีแนวรับอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย และ สองร้อย ส่วนโมเมนตัมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ อยู่ในตำแหน่งโซนสีเหลือง หรืออยู่ในโซนรอเลือกทาง เส้นของ แมค ดี อยู่ในลักษณะตัดลงอยู่ต่ำกว่าเส้น Zero Line Histogram เป็นสีแดงอ่อน และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังขาดความแข็งแกร่ง เมื่อมีขนาดของแท่งสีแดงยาวกว่าแท่งสีเขียว และแท่งสีเขียวอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย โดยรวมใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงในระยะสั้นนี้ยังเป็นขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะยังอ่อนแรงอยู่ ส่วนทิศทางของราคาแนวโน้ม และโมเมนตัมหลังจากนี้จะแข็งแรงขึ้นได้หรือไม่ หรือจะเปลี่ยนแนวโน้มเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในโอกาสหน้ากันนะครับ และตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ Luna Classic ในวันนี้มีค่าดังนี้คือ ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame สี่ ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง คือมีแรงขายนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ